สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มาดูวัวอีกแล้วเช่นเคยนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวให้พันธุ์แต่ละพันธุ์นะคะ อันนี้กำแพงแสนนะคะ ไม่มีเขาเลย เนี่ยเพิ่งหายจาก lumpy skin ยังมีรอยอยู่เลยนะคะกำลังใกล้หายแล้ว จะหนักนิดนึงยังไม่ติดสัดเลย แต่ไม่แน่ใจตอนนี้คือท้องหรือเปล่าว่าตัวอ้วนท้องโตนิดนึงค่ะ อันนี้น่าจะเป็นพันธุ์บ้านนะคะ ตัวเมียคาดว่าน่าจะท้องนะคะ ตัวนี้ นี่นะคะ ดูขาเขา ดูขาเขาเนื้อเยอะเลยล่ะค่ะ เนื้อเยอะมากแต่ดุเหมือนกันค่ะ ตัวนี้ นี่นะคะ ดูเนื้อดูกล้ามเนื้อที่ขานะคะ ใหญ่มาก ค่ะ อันนี้อ้วนเลยไม่เคยลดเลยค่ะ ไม่เลือกกินค่ะ ดูขาเขาสิคะแต่เสียอย่างเดียวคือเตี้ยเนาะเตี้ยนิดหนึ่งค่ะ นี่ดู ขาเขา อ้วนมาก ค่ะ เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปนะคะ เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็น พันธุ์อะไรไม่แน่ใจ น่าจะเป็นพันธุ์ ฮินดูบราซิลผสมนะคะนี่ตัวผู้เพิ่งได้ปีกว่านะคะ ก็อันนี้ก็ ไม่ผอมเท่าไหร่ยังไม่เห็นซี่โครงนะคะ ก็ถือว่าอ้วนพอสมควรเหมือนกันเพราะว่าหนาๆหน่อยนะคะ นี่ตัวผู้ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น อันนี้น่าจะเพิ่งติดสัดไปเดือนนี้ค่ะ ต้นเดือนค่ะ อันนี้ก็หายจาก lumpy skin ก็เพิ่งหาย อันนี้ประมาณ2 ปีกว่าค่ะ อันนี้น่าจะติดสัดแล้ว เพิ่งติดสัดเมื่อต้นเดือน ก็ไม่ถือว่าผอมนะคะ นี่นะคะ ตัวเมียค่ะ อันนี้ตัวเมียนะคะ หิวมาก เขาเป็นวัวที่หิว นี่ตัวผู้นะคะ ตัวผู้ในคอกจ่าฝูง นี่ตัวคู่ นี่ตัวผู้ค่ะ นี่ตัวผู้ สีแดงนะคะ ซึ่งเป็นสีที่หายากพอสมควร อันนี้จ่าฝูงค่ะ น่าจะบรามัน อันนี้ลูกน้อยของเขาเพิ่งคลอดได้ประมาณ2 เดือน เดือนกว่าได้ค่ะ ไม่ถึง2 เดือนนะคะ นี่นะคะ ตัวเมียค่ะ น่ารักเชียว ค่ะ อันนี้แม่เขานะคะ อาจจะไม่ค่อยชัดพอดีมันมืดๆแล้วค่ะ ตอนนี้ คือ ท้องฟ้ามืดแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ พอดีกลับมาจากทำงานก็มันมืดแล้วค่ะ กว่าจะถึงบ้านนะคะ ก็ใช้ระยะทางประมาณ15 กิโลขับรถมาเรื่อยพอดีฝนตกด้วยค่ะวันนี้ฝนตกหนักเลย ก็เลยขับเร็วไม่ได้นะคะ ค่อยเป็นค่อยไป นะคะ เนี่ยค่ะ ก็กิจวัตรนะคะ ก็จะมีอย่างนี้นะคะ ก็มาดูวัวอันนี้ดุเหมือนกันค่ะ ตัวนี้ ตัวผู้นะคะจ่าฝูงนะคะ ก็พ่อของตัวนี้ค่ะ นี่พ่อกับแม่เขานะคะ แต่พันธุ์วัวพวกนี้นะคะ ก็จะลูกดกนะคะ ลูกดกให้ผลิตลูกได้ทุกปีเลยค่ะ ไม่มีปัญหาคือมีลูกเยอะเหมือนกันค่ะ มีลูกดกแล้วก็กินง่ายค่ะ พันธุ์พวกนี้ค่ะ มันบางทีคือเราไม่ได้เลี้ยงแบบวัวตัวละแสนอะไรเงี้ยค่ะ แต่วัวนี้ก็น่าจะราคาประมาณ 2-3 หมื่นถึง40,000ค่ะวัวราคานะคะว่านะคะ แต่เราก็จะขายได้ง่ายง่ายง่ายกว่าวัวที่ราคาเป็นแสน เพราะว่าบางท่านก็จะเงินกว่าจะเก็บได้นะคะ ก็จะยากเหมือนกัน อันนี้แม่ลูกนะคะ อันนี้น่าจะบรามันค่ะ นี่ให้ลูกทุกปีเลยลูกดกมากค่ะ แม่ลูกค่ะ นะคะ ตัวผู้ลูกเขาตัวผู้นะคะ ค่ะอันนี้วันนี้นะคะ มีตัวเล็กมาช่วยเลี้ยงด้วยนี่ซ่ามากนี่กระโดดเกาะเลย ตัวเล็ก ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็กิจวัตรประจำวันตอนเย็นนะคะ เดี๋ยวจะไปเริ่มให้อาหารเหมือนก่อนเหมือนคลิปที่ผ่านมานะคะ วันนี้คือจะให้ดูวัวคร่าวๆนะคะ ให้ดูวัวคร่าวๆนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะก็อยากดูหรืออะไรก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ให้เป็นกำลังใจกับคนทำคลิปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ